ไก่ผัดมันมะม่วงนั่นแหละ นี่นะครับ เป็นไงบ้างทำยำครั้งแรก
ตื่นเต้น
เฮ้ยสี
Happy.
เดี๋ยวเราจะมาให้เดวิดลองชิมดู
Mm.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่อาร์มาเดล เพิ่งลงมาจากรถไฟนะครับ Tram train. No, we just get out from the train.
We got off the train.
ใช่ วันนี้นั่งรถไฟเดวิดเป็นครั้งแรกเลยนะครับ The first time for David. Not really.
Yeah, I haven't been on a well, not in one in Melbourne. The first time on a Melbourne train.
นานมากๆเลย ใช่นะครับ ก็วันนี้ก็จะไปเบอร์เพื่อนนะครับ เป็นเพื่อนเบนนะครับ แล้วก็ไมเคิลเราก็จะมาทำกับข้าวกันนะครับ เป็นอาหารเย็น ก็ทำอาหารไทยนั่นแหละครับเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในนะครับ
Oh, that'd be good. Good video.
The Love Cat.
They love cat.
Hello.
Hello. Hello.
Hello, hello.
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 Shower. How are you? Oh, busy. You're busy. You've been cleaning, you poor boy.
Meow. Meow.
That's terrible.
Wait, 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 ask what time I got up.
Oh, I know. You, what time did you get up, Ben?
On yeah, nearly twelve.
Uh, uh, just about half an hour ago?
Twelve.
Two hours. You've been awake for two hours.
Twelve o'clock.
What did,
Twelve.
did you get up then?
Yeah, I'm just too tired, man.
Difficult. We had to
What you want?
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถของไมเคิลนะครับ ไมเคิลก็เป็นคนขับรถ แล้วก็เดวิด Where's David?
Not here.
<laughs> ก็พอดีไปซื้อของนะครับ ซื้อของมาทำอาหารไทย พอดีของไม่ครบนะครับเนาะก็พอดีวันนี้ผมจะเป็นคนทำเองนะครับ แล้วก็เบนเป็นผู้ช่วยนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างนะ มีเนื้อย่างนะครับยำเนื้อย่าง แล้วก็sweet and sour ไก่ผัดเปรี้ยวหวานนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่ง pork เอ้ยพะแนง pork <laughs> ก็เดวิดอยู่ข้างหลังนะ ให้ดูเดวิด
Hello.
<laughs> That is Michael.
Hello.
ตอนนี้นะครับผมก็กำลังทำทำพะแนงหมูนะครับ ก็ให้เพื่อนช่วยนะครับ ก็พอดีนะครับเพื่อนเบนทำค็อกเทลนะครับ แล้วก็ผมเป็นคนทำอาหารวันนี้นะครับ แล้วก็ผู้ชายสองคนนะครับ
ไม่ทำอะไรเลย
เดวิดกับไมเคิลนี่คือแบบนั่งเมาท์มอยกันนะครับ ฝั่งโน้นไม่ทำอะไรเลยนะ ฝั่งโน้น
Do nothing.
Nothing.
Do nothing at all.
We're, we're,
We're told to sit here.
yes, we're just enjoying the evening.
It's just two two guy having fun, really.
We're empty. We need more drinks.
Where's the drinks?
<laughs> You can ask Ben for that.
Max, join us for some more drinks.
No, I cannot drink. I'm not drinking. I drink only juice.
Oh.
<laughs>
Juice and alcohol.
No alcohol. อันนี้ก็ของที่เตรียมไว้ ของเตรียมไว้นะแล้วก็นี้เลย อันนี้ทำผัดเปรี้ยวหวานนะครับนี่ก็ เอามาลงผัดเปรี้ยวหวานเหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูให้ดูนะครับนี่เลย นี่ก็จะเป็นหม้อนะครับอันนี้ก็เป็นพะแนงนะครับพะแนงเพื่อนเบนก็ทำหุงข้าวแล้วเป็นข้าวอินเดียนะ แต่น่ากินอีกมากๆเลยนะครับอันนี้เนื้อของที่เตรียมไว้นะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นน้ำส้มนะครับ Orange juice นี่ไงเพื่อนกำลังตัดส้มอยู่นะครับ ก็ ส้มนี่คือไม่ดื่มนะครับดื่มแค่ ดื่มแค่กลิ่นของเปลือกอย่างเดียว
And squeeze over the top.
And then smell up man.
Rub it around the edge.
How the ice ball?
Fancy. And then
มีเครื่องทำ
Oh. Oh.
I told you it's strong.
Oh, it's a very boozy drink.
Just imagine Armadale is like Oxford Street.
นะครับตอนนี้เราก็ทอดไก่เสร็จแล้วเนาะนี่เลยนะครับนี่เป็นไก่ทอดกับแป้งข้าวโพดนะครับคลุกอ่ารสดีแล้วเนาะแล้วก็กำลังเอามาออกมาจาก น้ำมันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพักไว้ก่อนแล้วก็พอดีเราต้องมาย่างเนื้อก่อนแล้วค่อยมาทำผัดเปรี้ยวหวานไก่ด้วยกันนะครับนี่เลยให้ดู นี่ โอ้โหเหลืองกรอบมากเลยนะครับ นี่เลยนะครับกระเทียม แล้วก็พริก ไก่ผัดมันมะม่วงแล้วแหละ นี่นะครับ มา นี่นะครับไก่ผัดมะม่วง ตอนนี้นะครับเราก็ได้เนื้อมาแล้วนะครับนี่เลยเดี๋ยวไม่ดูนะครับนี่ ดื่มอะไรอ่ะน้ำส้มใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะครับจะเป็นเนื้อ eye fillet ที่หมักแล้วนะครับหมักแล้วเราก็จะมีเครื่องครบแล้ว
ใครหมัก
นี่หมักเองนะครับผมเป็นคนหมักแต่เพื่อนเป็นคนไปซื้อของมาเนาะแล้วก็เราก็ทำเป็นน้ำตกนะครับน้ำตกพอดีเป็นน้ำตกอันนี้คือใช้ทางลัดนะครับเนาะก็โอเค
ผสมแล้ว
ผสมแล้วเนาะ
วันนี้ไม่มีเวลา
มีเวลา
นี่ประมาณกี่กรัม
อันนี้ก็ห้าร้อยกรัมนะครับหรือว่าครึ่งกิโลนั่นเองนะครับครึ่งกิโล นี่เลย
เอา เสร็จแล้ว
ใส่ ผง อันนี้ก็เป็นนะครับถ้าใครที่อยู่ต่างประเทศนะครับ น้ำตกเนี่ยเราใส่อันนี้แทนนะเป็นของอะไรยี่ห้ออะไร
รสดี
นะครับยำ ให้เข้ากัน
หัวหอม
นี่หัวหอมไปเลยนะครับ
พริกแล้วก็ มิ้นท์ก็หอมแดง
ใช่นะครับหอมแดงนี่เลยนะครับ เป็นไงบ้างทำยำครั้งแรก
ตื่นเต้น
เฮ้ยสีสัน สีสันน่าทานมากเลยนะครับ
ไม่เหมาะสำหรับคนแพ้ท้อง
<laughs> คนแพ้ท้องใช่ไหม พะแนงหมูนะครับยำเนื้อย่างนะครับแล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานไก่นะครับนี่เลย อาหารไทยของเรานั่นเองนะครับ เพื่อนเบนก็ทำยำนะครับ แล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานนะอันนี้ผมเป็นคนทำเนาะ How is everything?
What did we cook today?
พะแนง
<laughs> With
pork
Always.
pork and
ลาบลาบเนื้อ เอ้ย no ยำเนื้อ beef salad beef
beef
Do you, do you
salad
grill salad.
know what it's called?
Beef salad.
What's it called in Thai?
Beef grill salad
Yeah,
and sweet and sour with chicken.
sweet and sour.
Happy.
Mmm.
<laughs> Okay, Michael make joke about David right now.
Look, water lily.
อุ้ยทำไมเป็นสีม่วงนะครับเนี่ยแบบ
อย่าดื่มนะครับ เราฉี่ม่วง
<laughs> สีม่วงใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาให้เดวิดลองชิมดู
อืม อืม
ตอนนี้ผมก็อยู่กับเพื่อนเบนนะครับ นะครับ เพื่อนเบน ฮัลโหล
Hi. Good evening in from Australia.
ก็นะครับ ออสเตรเลียนะครับ ก็นั่นแหละ วันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับ วันนี้เพื่อนเบนจะสอนทำเครื่องดื่มนะครับทำอะไรบ้าง
Cocktail.
ค็อกเทล ค็อกเทล ชื่ออะไรนะ
Water lily.
professional แล้วนะช่วงนี้ <laughs>
Creme de violet.
ทำไมมันเป็นสีม่วงอ่ะ
เหมือนแค่คล้ายว่าสีผสมให้มันออกมาสีนี้
โอเค
แล้วก็ control
คืออะไร control ตายแล้วฉันไม่รู้ทำไม่เป็น
เหมือนคล้ายๆอ่า
It's first time for me. โอ๊ยทำไมแอลกอฮอล์จังเลย
Triple sec เหมือนคล้ายๆว่า orange peel ก็เหมือนคล้ายๆเปลือกส้มตากแห้ง
Orange peel เปลือกส้มตากแห้งแล้วก็
เรามาทำเป็นคล้ายๆเหมือน
บรันบรันดี้ไหมหรือเป็น
liqueur
liqueur โอเคครับอะไรต้องใส่ก่อน
ส่วนผสมง่ายๆก็
จินนะครับ นะครับ ก็เป็นถ้าใครที่อยู่อังกฤษนะครับ ก็จะรู้จักจินดีนะ ก็จะเป็นนี่ครับขวดสีเขียวเลยนะครับ
A lot of gin.
ก็อันนี้หนึ่ง
Full
jigger ก็ประมาณ สามสิบ มิลใช่ไหมอันนี้ แต่เราจะตวงประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า ก็ประมาณนี้
Okay. So we're going to do the cocktail right now. And uh, yeah.
ก็ใส่ในแก้วนี้
โอเค
เสร็จแล้วก็ creme de violet สัดส่วนเหมือนกัน ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
จุดห้า เอาอีกนิดนึงนิดนึง
นิดนึงโอเค
สีสวยๆก็
นี่โอ้ยสีสันน่าทานมากเลย
Prosecco ส่วนผสมเหมือนกันสัดส่วน ยี่สิบสองจุดห้า
เยอะไปไหม
เสร็จแล้วก็ต้องคั้นน้ำมะนาว ยี่สิบสองจุดห้า ก็คั้นนี้ใส่ในที่ตวง อย่าหั่นนิ้วตัวเองนะ เยอะกว่านี้เยอะกว่านี้
เราก็มาใส่ในขวดนี้นะครับ นี่เลย
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็ง โอเค
ห่วงละ
ก็ strain นี้
โอเค
แล้วก็
พอดีเพื่อนสอนนะครับ อันนี้ก็ต้องรองด้วยใช่ไหม
อ่า ใช่
Yeah.
ก็ยก
Where's the other Berry Brothers?
โอเคนะครับ
ไม่ไม่ต้องใส่งั้นแกถือถือทั้งสองอันเลยเออ
เดี๋ยวเออใช่ โอเค นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะมา double strain นะครับ ก็เป็นการกรองนะครับ นี่เลย ไม่รู้ตัวเองไปหาสูตรมาจากไหนนะแต่สุดยอดมากเลยนะ
So, gins aren't expensive. They're not. It's a liqueur.
จะดีมาก ถ้าได้
Gin liqueur.
Germany.
เงินเดือนวันนี้
ก็นะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ นั่นแหละก็หวังว่าเพื่อนทุกคนนะครับจะชอบการทำ water lily นะครับ
I can't take it. I wish to get away from here.